สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอน ซึ่งวันนี้นะพี่ๆเพื่อนผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนมาดูอาการของน้องวอมนะ ซึ่งตอนนี้น้องวอมก็ เพื่อนองค์ราชาแล้วก็ องค์ราชาก็ได้ช่วย เสร็จแล้วนะพี่ๆเพื่อนก็คือน้องก็แบบ ยังอยู่ข้างล่างอยู่นะ ซึ่งตอนนี้องค์ราชาก็ยังพอดูน้องอยู่ ว่าอาการน้องจะดีขึ้นยังนะพี่ๆเพื่อน ซึ่งนายห้อยก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างผมก็ไม่ค่อยได้อะไรนะ แต่ผมก็เห็นคลิปพี่เบิร์ดไปนะ ก็ใครที่ดูคลิปพี่เบิร์ดก็คงจะรู้นะว่านายห้อยแบบสู้วิชาอาคมกับท่านองค์ราชาไม่ได้นะครับ ก็คือเพื่อนองค์ราชาก็คือมีวิชาอาคมคือเก่งมากนะ ซึ่งนายห้อยก็สู้ไม่ได้เลยนายห้อยก็แพ้นะ โอเคก่อนที่จะไปผมต้องขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะพี่ๆเพื่อน ถ้าพร้อมแล้วก็เราไปกันดีกว่าจะเสียเวลาเลยไปครับ
ครับพี่เพื่อน ซึ่งผมก็ เจ็บ หัวเข่าเนี้ย ซึ่งหัวเข่าผมก็แบบเป็นไรก็ไม่รู้นะพี่เพื่อนอยู่ๆก็เจ็บขึ้นมานะครับ คือแบบเดินลำบากมากเลย
ท่านครับ น้องวอมเป็นไงบ้างครับท่าน ดีขึ้นยังครับ อ้าวท่านแล้วเพื่อนของท่านล่ะครับ
งงแล้ว
อะไรนะครับ
งงแล้ว
องค์ราชาไปส่งเพื่อนแล้วเหรอครับ
ใช่
ก็คือท่านองค์ราชาก็ได้ไปส่งเพื่อนรักของเขาแล้วนะพี่เพื่อน แล้วเขาจะมาหาองค์ราชาอีกไหมครับ
มา
อืม ก็ระหว่างนี้ก็องค์ราชาก็ไปนั่งดูน้องวอมนะผมก็จะไม่รบกวนเขาเผื่อเขานั่งทำ วิธีนั่งนู่นนี่นั่นนะครับน้องวอมก็มีดิ้นบ้างนะครับ วอม
อืม
วอมเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นแล้วพี่
อืม
เจ้าวอมอะ พรุ่งนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
พรุ่งนี้น้องวอมก็ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อืมครับท่าน
แล้วเจ้าเบิร์ดล่ะ
พี่เบิร์ดอยู่บนบ้านครับ
แล้วองค์หญิงล่ะ
ผมยิงอยู่กับพี่เบิร์ดครับ
ดีไม่ดีไม่ต้องบอกเจ้าเบิร์ดกับองค์หญิงล่ะว่าองค์ราชามา
ครับ ครับ
ที่นี่อากาศหนาวเดียว
ครับ
เจ้าต้องเอาเจ้าวอมขึ้นไปนอนบนบ้านแล้วนะ
ครับ
องค์ราชาจะไม่อยู่
ครับ แล้วนายห้อยมันจะมาอีกไหมครับท่าน
มาไม่ได้แล้วองค์ราชาปิดตรงนี้ไปแล้ว
ครับ
ก็ระวังระวังด้วยไอ้ห้อยมา
ครับ
มันจะมาเอาตัวเจ้าวอมไปอีก
ครับ
แต่องค์ราชาใช้วิชากันตัว เจ้าวอมไว้แล้ว
ครับ แล้วไปส่งเพื่อนองค์ราชาเจออะไรบ้างไหมครับ
ก็เจอไอ้ห้อยนี่แหละ
อ๋อไอ้ห้อยมันไปทำอะไรพวกท่านหรือเปล่าครับ
มันก็จะไปเอา องค์ราชา แต่มันเอาไม่ได้หรอก
อืม
เพราะว่าได้เจ้าวอมมาแล้ว วิชามันก็เริ่มกากขึ้น
อืมครับ
มันก็เริ่มใช้มนต์ดำอะไรของมันไม่ได้แล้ว
ครับ
แต่ก็องค์ราชาก็ยังสู้ไม่ได้หรอก มีแต่เพื่อนองค์ราชานั่นแหละ ที่สู้ได้
อ๋อครับ
ก็คือคืนนี้จะให้เอาน้าวอมขึ้นไปนอนข้างบนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ให้มันนอนตรงนี้ไม่ได้ มันอันตรายไม่รู้ว่าไอ้ห้อยมันใช้วิชาเข้ามาในบ้านหรือเปล่า องค์ราชาก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ครับ
แต่มันไม่ออกมาหรอก มันเก็บตัวไปแล้ว
อ๋อครับ
แต่ก็ต้องระวังให้ดี
ครับ
ไม่แน่มันอาจมาก็ได้
ครับ เดี๋ยวผมจะดูแลน้องวอม ให้อย่างดีเลยครับท่าน
อืม ดีแล้ว
ระหว่างนี้ท่านจะทำอะไรก่อนก็ได้นะครับ มีน้ำให้องค์ราชาไหม
น้ำเหรอครับเดี๋ยวผมหาให้ครับท่าน
องค์ราชาจะกินน้ำ
ได้ครับท่าน น้ำกินเลย
เดี๋ยวผมจะลองหาดูให้นะท่าน
เดี๋ยวผมขึ้นไปเอามาให้นะท่าน
ได้ได้ได้ แต่ว่า เอามือมา นี่ก็คือเล็บองค์ราชานะ ที่องค์ราชาไว้มานาน เจ้าก็อย่าไปให้ใครล่ะ ป้องกันตัวเองไว้นะ ให้พวกเจ้าเบิร์ดเห็นก็ได้ใครเห็นก็ได้นะ เก็บไว้ให้ดีล่ะ เก็บไว้อยู่กับตัวเจ้าไว้ตลอดละ อย่าเอาไปทิ้งล่ะ ดีดีดีป้องกันตัวเองไว้ อะไรที่องค์ราชาให้เจ้าไป เจ้าก็เก็บรักษาไว้ให้ดี ไม่มีใครได้จากองค์ราชาแล้วนะมีแต่เจ้าคนเดียว เจ้าก็ยังเด็ก อายุยังน้อยอยู่เจ้าก็ต้องป้องกันตัวให้ดีไปก่อน เป็นเล็บนิ้วก้อยขององค์ราชานะ เจ้าเก็บไว้ให้ดีๆแล้วกัน องค์ราชาจะให้อีกข้างหนึ่ง จะได้ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว สองข้างนี้คือเจ้าก็ต้องเก็บไว้ให้ดีล่ะ หรือว่าเจ้าจะเอาไปใส่กรอบอะไรก็ได้หรือว่าห้อยคอก็ได้ มันก็จะมีที่เดียวนะ เจ้าเก็บดีๆล่ะ อย่าให้ใครนะ ถ้าเจ้าเบิร์ดกับเจ้าบาสขอเจ้า เจ้าก็ไม่ต้องให้บอกว่าองค์ราชาไม่ให้นะ
ครับ
อืม อากาศหนาว เจ้าก็หาเสื้ออะไรใส่หนาๆแล้วกัน
นี่ครับท่าน
ขอบใจมาก เจ้าบาสเจ้าก็ดูแลเจ้าวอมดีๆล่ะ
ครับ
อย่าให้เจ้าวอมเป็นอันตรายล่ะ
ครับ
ถ้าเป็นอันตรายองค์ราชาจะช่วยไม่ได้แล้ว ก็มีเพื่อนองค์ราชานั่นแหละที่ต้องมาช่วย
ครับ
องค์ราชาก็ได้ห้อยให้ของเจ้าวอมไปแล้ว
ครับ
ก็อย่าให้เจ้าวอมทำหายนะ
ครับ
เสื้อตัวนี้ก็เดี๋ยวองค์ราชาเอามาให้คืนล่ะ
ไม่เป็นไรครับท่าน
ทำไมล่ะ
ท่านใส่ได้เลยเพราะอากาศหนาวครับท่าน เดี๋ยวมันทำให้ไม่สบายได้ครับ
ได้ ขอบใจได้เด้อ
ครับ
เจ้าวอม เจ้ายิ้มอะไร
ครับ เปล่าครับ
เจ้าไม่เคยเห็นหน้าองค์ราชาสิมีแต่เจ้านั่นเนี่ยที่เคยเห็นหน้าองค์ราชา เจ้าเบิร์ดกับเจ้าบาสยังไม่เคยเห็นหน้าองค์ราชาเลยนะ มีแต่เจ้าคนเดียวนี่แหละที่เคยเห็น อีกสักพักเดี๋ยวองค์ราชาก็กลับแล้วนะ
ครับ
ต้องกลับไปจำศีลอีก
ครับ
องค์ราชาก็ไม่ได้จำศีลมาหลายวันแล้ว
ครับ
แล้วเจ้าเบิร์ดกับเจ้า องค์เอ้ยเจ้า องค์หญิงนอนยัง
เมื่อกี้ผมขึ้นไปองค์หญิงนอนแล้วครับ
อืม ดีจังเลยนอนไวดีเนี่ย
ครับ
แล้วเจ้าองค์หญิงอยู่นี่ทำตัวยังไงบ้าง
องค์หญิงอยู่นี่ก็คนดีนะครับ
อืม
ก็ช่วยแบบยังไงช่วยแม่ผมทำงานบุ้งงานบ้านอย่างเงี้ยครับ
อืม
องค์หญิงใหญ่นี่เป็นคนรักสัตว์ใช่ไหมครับ
ก็รักแต่ไม่ค่อยชอบเท่าไร
อ๋อครับ
เจ้าองค์หญิงมันไม่ค่อยชอบแมวชอบหมาเท่าไร
อ๋อ
มันเจอแมวมันเจอหมา แล้วก็ไก่ องค์หญิงก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไร
แล้วองค์หญิงกลางเป็นไงบ้างท่าน
ก็สบายดี แต่เจ้ายังไม่มีโอกาสเจอหรอก
คือยังไม่มีโอกาสที่จะได้เจอใช่ไหมครับท่าน
ใช่
ก็ได้ยินองค์ราชาบอกแล้วใช่ไหมพี่เพื่อนว่าผมก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เจอองค์หญิง ท่านก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกได้ว่าองค์หญิงจะกลับมาตอนไหนตอนไหนนะครับ ไทยเสีย
เจ้าวอนกับเจ้าบาส
ครับ
เดี๋ยวองค์ราชาขอลาตัวก่อนแค่นี้นะ
ครับ
องค์ราชาก็จะกลับแล้ว ก็ขอบใจมากนะกับเสื้อ
ครับ
เจ้าให้ข้ามา งั้นเดี๋ยวองค์ราชาขอลาตัวแค่นี้นะ
ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับท่าน
ได้ได้ เจ้าวอมเจ้าก็อย่าทำหายแล้วกันนะ ที่องค์ราชาให้เจ้าไป
ไว้ว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปนอนบนบ้าน
ครับ
ก็โอเคครับพี่บินเพื่อนเดี๋ยวผมกับน้องวอมขออนุญาต ขึ้นไปบนบ้านก่อนนะครับ
โอเคครับพี่บินเพื่อน ผมกับน้องวอมก็กำลังที่จะเดินขึ้นไปวอมแล้ว
ก็ตอนนี้น้องก็คืออาการดีแล้วนะพี่ๆเพื่อนก็คือแบบองค์ราชาก็ให้ของดีมา ซึ่งผมก็ไม่รู้นะ ว่าองค์ราชาให้อะไรนะครับ วอมองค์ราชาให้อะไร
เล็บครับ
ฮะ
เล็บศักดิ์สิทธิ์ครับ
เล็บขององค์ราชาเหรอ
ครับ
ก็คือองค์ราชาก็ได้ให้เล็บของท่านองค์ราชา คือพวกผมตั้งแต่ที่ได้รู้จักกับท่านองค์ราชามา คือยังไม่เคยเห็นหน้าของท่านเลยนะครับ ซึ่งน้องวอมก็เป็นคนแรก ใช่ไหมวอม
ใช่ครับ
ที่ได้เจอหน้าท่านนะพี่ๆเพื่อน ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ได้มาถ่ายให้พี่ๆเพื่อนได้ดูอาการของน้องก็คือน้องยังอาการดีหายแล้วนะแต่ก็ต้องคอยระวังไอ้ห้อยนะเผื่อจะมาเอาน้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็โอเคก่อนที่จะไปผมต้องขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ถ้าผมไปทำคลิปที่ไหน ผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วอมสวัสดีคนดูนะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ